ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับทีมงานโรงกลึงสันติการช่างนะครับ โคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์นะครับผม ก็มีโอกาสนะครับได้มาส่งนะครับโรตารี่ฟาร์มเทค นะครับ อีกตัวหนึ่งครับ ว่าเมื่อวันก่อนก็เพิ่งมาส่งครับลูกค้าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อ่าอันนี้คุณคุณพ่อไปไปเห็นของของพี่พี่เบิร์ดเนาะนะครับ โอเคครับลูกค้าแนะนำมาครับผม นะครับ ของพี่เบิร์ดก็อยู่ใกล้ๆกันครับส่งเรียบร้อยแล้ววันก่อนใช้งานแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นสองสองเจ็ดสอง เอ็กซ์ ที นะครับตัวใหญ่ ครับของของคุณคุณพ่อใส่รถฟอร์ดเนาะ ครับ ใส่กับรถฟอร์ด ครับผม เพิ่งมาลงเลยครับ นี่ไปรับของเองที่โรงงาน นะครับผมเช็ค น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นะครับเช็คตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ นี่ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะครับรับประกันให้หนึ่งปีนะครับผม ครับ Predator นะครับตัวนี้ Super Fast นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม นะครับติดต่อได้ที่นี่นะครับผม โรงกลึงสันติการช่างนะครับ หรือว่าโคกตั้งต้องแทรคเตอร์นะครับผม หรือจะโทรศัพท์นะครับสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ช่างต้องนะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก อาจารย์แขกนะครับผม ทางร้านนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา นะครับผมสนใจสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับผม ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทางคุณพ่อนะครับผม คุณพ่อ แล้วก็คุณพี่นพดลนะครับผม ครับ สวัสดีครับ